สำหรับรายการในตอนที่ สาม นี้นะคะ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางก็จะขอนำเสนอวิธีการจัดการความเครียดง่ายๆด้วยตนเองค่ะ ความเครียดนะคะถือเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกวัน ไม่ว่าจะจากภาระงานที่หนักมากเกินไป การเรียนที่หนักหน่วง การต้องเผชิญกับภาวะกดดันต่างๆ หรือแม้กระทั่งการที่ต้องเผชิญสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา หรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ที่ทำให้การดำเนินชีวิตของมนุษย์บนโลกเปลี่ยนแปลงไป หลากหลายสาเหตุเหล่านี้นะคะทำให้ร่างกายมีความเครียดเกิดขึ้น จนส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ หากปล่อยไว้นานวันเข้าอาจทำให้เกิดการเจ็บป่วยที่รุนแรงได้ค่ะ ซึ่งในวันนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางก็จะมาแนะนำวิธีการจัดการกับความเครียดก่อนที่จะสายเกินไปด้วยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะ ความเครียดนะคะก็คือภาวะของอารมณ์ความรู้สึกที่ถูกบีบคั้นกดดันทำให้มีอาการแสดงที่ต่างกัน เช่น วิตกกังวล นอนไม่หลับ ปวดหัว ซึมเศร้า บางคนอาจจะมีอาการประสาทหลอนได้ค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแต่ละคนจะมีวิธีการปรับตัวให้ผ่านพ้นไปได้ ขึ้นกับทักษะการจัดการความเครียดของแต่ละบุคคลค่ะ แต่ในบางคนที่เกิดความเครียดและหาทางระบายออกไม่ได้ หรือเครียดบ่อยๆ กลายเป็นความทุกข์ทรมาน จนส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน อาจพัฒนาเป็นโรคซึมเศร้า หรือโรควิตกกังวลได้ค่ะ ซึ่งวิธีการจัดการความเครียดข้อแรกนะคะ ก็เริ่มต้นจากการสังเกตร่างกายตัวเองค่ะ ว่ามีการตอบสนองต่อความเครียดอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นอาการโมโหง่าย โกรธง่าย นอนไม่หลับ มีปัญหาในการนอน หงุดหงิด ซึมเศร้า รู้สึกอ่อนเพลีย พลังงานต่ำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นอาการเบื้องต้นที่สามารถบ่งชี้ได้ว่าเรากำลังประสบกับภาวะเครียดอยู่ค่ะ ข้อที่สอง วางแผนจัดการกับความเครียด โดยค้นหาว่าตนเองเกิดความเครียดจากสาเหตุใด หากไม่พบให้จดบันทึกเกี่ยวกับความเครียดเป็นระยะเวลา สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ โดยจดวันที่ เวลา สถานที่เกิดความเครียด สิ่งที่กำลังทำ คนที่อยู่ด้วยกันณตอนนั้น ความรู้สึกที่เกิดขึ้น หลังจากเกิดขึ้นแล้วเราทำอะไรต่อ มีอาการทางร่างกายอย่างไร หลังจากนั้นจึงเข้าสู่ขั้นตอนในการทบทวนถึงสาเหตุของความเครียดที่เรากำลังเผชิญอยู่ค่ะ เพื่อใช้ในการวางแผนรับมือต่อไปค่ะ ข้อสาม จัดลำดับความสำคัญค่ะ แยกสิ่งที่ต้องทำก่อนเป็นอันดับต้นๆ และสิ่งที่สามารถทำทีหลังได้ออกจากกัน หลังจากนั้นให้วางแผนการทำงานเป็นขั้นเป็นตอน และดำเนินการตามแผนที่วางไว้ รวมถึงฝึกที่จะปฏิเสธงานที่เข้ามาแบบปัจจุบันทันด่วนออกไป เพื่อไม่ให้ปริมาณงานมากเกินกว่าที่จะรับผิดชอบได้ไหวค่ะ ข้อสี่ก็คือระบายมันออกมาบ้างค่ะ โดยการขอกำลังใจและการสนับสนุนจากคนใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือคนรักค่ะ การได้ระบายความรู้สึกของตัวเอง แทนที่จะเก็บไว้คนเดียว จะทำให้ภาวะตึงเครียดผ่อนคลายลง และทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ค่ะ ข้อห้า หากิจกรรมผ่อนคลายความเครียดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง ฟังเพลง ออกไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจบ้าง ออกกำลังกายอย่างน้อยเป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน จะช่วยปรับอารมณ์และลดระดับความเครียดลงได้ค่ะ หรืออาจจะนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าออก โดยการหายใจเข้าออกลึกๆ จะช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจ และความดันโลหิตลงได้อีกด้วยค่ะ ข้อหก รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดีต่อสุขภาพ ซึ่งการมีสุขภาพกายที่ดี ย่อมส่งผลดีต่ออวัยวะต่างๆภายในร่างกายค่ะ ทำให้สามารถทำงานได้เป็นปกติ มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง โดยเฉพาะในกลุ่มวิตามินรวม ช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเครียด ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และคืนความกระชุ่มกระชวย ความมีชีวิตชีวา และความสดใสให้กับร่างกายได้ค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะก็คือการหาวิธีรักษาค่ะ หากเราไม่สามารถจัดการกับความเครียดได้ด้วยตนเอง หรือตกอยู่ในภาวะซึมเศร้า เราก็ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ เพื่อพูดคุยบอกเล่าปัญหา ความทุกข์ใจต่างๆที่ทำให้เกิดความเครียดค่ะ และรับคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อหาทางแก้ปัญหา และวางแผนรับมือในการจัดการกับความเครียดต่อไปค่ะ หากความเครียดรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน รวมถึงกระทบต่อการทำงาน หรือมีผลต่อผู้อื่น การพบจิตแพทย์เพื่อปรึกษาและรักษาอย่างถูกวิธีจึงเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งค่ะ โดยจิตแพทย์จะทำการรักษาโดยจะพูดคุยซักประวัติและตรวจร่างกายเพื่อวินิจฉัยทางการแพทย์ และหาสาเหตุของความเครียดค่ะ ในกรณีความเครียดส่งผลทางกาย เช่น นอนไม่หลับ ปวดท้อง ปวดศีรษะ จิตแพทย์อาจให้รับประทานยาเพื่อบรรเทาอาการค่ะ ซึ่งจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ จะให้คำปรึกษาด้วยการสื่อสารให้เกิดความเข้าใจ และหาสาเหตุของปัญหา ชี้แนะอย่างถูกวิธีเพื่อคลายความเครียดค่ะ หรืออาจจะใช้วิธีจิตบำบัดค่ะ ซึ่งต้องได้รับการบำบัดโดยจิตแพทย์เท่านั้นค่ะ ซึ่งความเครียดนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เป็นประจำทุกวันค่ะ และก็เป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตของเราทุกคนเลยก็ว่าได้ค่ะ หากเราได้นำวิธีการข้างต้นไปใช้ในการจัดการความเครียดแล้วนะคะ ก็จะทำให้มีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดีได้ค่ะ และก็มีสมดุลชีวิตที่ดีได้ในที่สุดเช่นกันค่ะ